เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีนะ เออกราบสวัสดีสวีดัตตอนนี้มาอยู่กับผมรัสเซียซึ่งวันนี้ผมจะมีอะไรมาแนะนำซึ่งผมอยากทำ สี่ King เอส เอส สอง เอส เอส สอง แปลว่าซีซั่นสองนั่นแหละซีซั่นหนึ่งนั้นคุณภาพโคตรเหี้ย เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะไงแต่ครั้งนี้ผมผมต้องการนักแสดงสี่คนเลย รู้ไหม คนนี้คนนี้คนนี้ ไม่เออเออแล้วเขาจะเล่นได้ไงวะเออ คนนี้กับคนนี้ หมายถึงคนนี้กับคนนี้ ไม่ใช่คนนี้นะคนนี้กับคนนี้ คนนี้เป็นตัวแทนของไอ้นี่อ่ะฮะและ <coughs> ผมต้องการชวนใครใครบ้างรู้ไหม มีคนรู้เรื่องอยู่ทั้งหมด เอ่อสี่คนด้วยกันระหว่างนี่ คนนี้คนนี้พุทธเหรอ ปุงอะไรไม่รู้อ่ะคนนี้คนนี้ สามคนคนนี้นะ ผมขอเลือกเป็นนักแสดงในสี่คิงภาคสองอ่ะอันนี้ก็ด้วยไอ้เฮียนี่ก็ด้วยอืมล้อเล่น อ่ะถูกละเอาไอ้นี่เข้าไปด้วยอ่ะฮะถ้าผมไม่มีโอกาสทำ เอ เอส สอง ซึ่งคลิปคลิปนี้มันโคตรไร้สาระจริง คลิปนี้โคตรไร้สาระ อ๋อรู้ละ ผมต้องการห้าคนนั่นก็คือตัวนี้เป็นตัวประกอบแค่ยืนนิ่งๆแบบตัวประกอบแบบ แบบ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 ยืนเฉยๆอ่ะเออเป็นแค่ตัวประกอบนะซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเพราะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ไม่นับ เอาแค่เอาสี่คนก็พอ ผมย้ำแล้วนะว่าสามคนนี้ แล้วก็อีกคนนี้ก็รวมกันสี่คนซึ่ง <coughs> ผมถามว่า ผมจะเปลี่ยนทีไหม ก็มี ก็มีบ้างนะ ซึ่ง <coughs> ตามเคยครับคนนี้เป็นประชาชื่นคนนี้เป็นบุรณพล หรือ หรือเราเรียกว่าบุรณพันธ์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นกนกอ่ะอ่ะกนกแล้วก็คนนี้เป็น อินทระหรือว่าอินทรกันนั่นเองนะโอเค โอเค ซึ่งทำไมผมอยากทำขนาดนั้นก็ แล้วแต่นะก็คอมเมนต์กันหน่อยเด้อว่าจะทำหรือไม่ทำว่า จะ จะจะ สมมติส่วนใหญ่คนคนมึงไม่อยากแสดงกันอะ ไอ้เหี้ยนี่มึงก็ไม่เคย โอเค ขอโทษครับคือซึ่ง ไม่มีใครอยากแสดงเลยเพราะว่า คลิปโคตรไร้สาระไอ้สัตว์เลยโอเค แต่ผมจะเข้าแมปไปให้ดูนะครับว่ามันมีการยังไงบ้าง อาชีวะยุคเก้าสิบนี่นะครับ มันมีช่างกลสยามอันอันนี้ไม่ใช่แมปผมนะไม่ใช่แมปผมนะ เป็นแมปของคนอื่นอื่นอื่น อีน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  ผม เออโอเค อะไรเนี่ยเลิก เลิกมากูก็มาอยู่ อาชีวะกนกอาชีวศึกษา มีทั้งหมดประชาชื่นเอ้ยเอาอินทรเลยแล้วกันอินทรกนกประชาชื่นช่างกลช่างกลบุรณพันธ์ ทุยบุรณพลแล้วก็นักเรียน มัด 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 โนไทย ทัศ โนทัศ มัด มัด โนทัศเหรอเฮ้ยเฮียนอ่านยากโอเค แล้วก็ช่างกลสยามครับเดี๋ยวขอให้ดูช่างกลสยามก่อน เดี๋ยวเสียงตายเหมือนใน เอ็ม เอ็ม สอง ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม สิ เออ อ๋อช่างกลสยาม โอ้โหเหมือนอินดีอืมเหมือนอินชิบหาย นี่คือช่างกลสยามเหมือนอินมาก โอเคแล้วกูก็บักอีกละหานไม่ได้ ช่างกลสยาม เดี๋ยวเราไล่ดูเรียงกันเลยแล้วกัน โอเคช่างมัน แล้วกูเกลียดพื้นหญ้ามาที่มันเป็นสีแบบเนี้ยสีน้ำเงิน นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว ใครวะเนี่ย เจ้าของแมปใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่แอดมินเออแอดมิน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  แล้วก็ โอ๊ยกูขี่รถไม่ได้ กูกูเล่นในมือถือ แล้วก็ คำเดิมคำเดิมๆนะครับใครที่เคยเล่นกับผมอย่างเช่นเพื่อน จะทำสิ่งใดจงทำให้ดี เออ ประชาชื่นเดี๋ยวผมขอดูเอกลักษณ์ก่อน ผมขอดูเอกลักษณ์ก่อนขอดูเอกลักษณ์นะ บุหรี่มึงไว้ได้ไง ซึ่งผมจะใช้หมัด โอเค มึงแน่ใจนะว่ามึงจะให้ใช้ กู อาจ คลิป เฮ้ยเซ็งแล้วกู ต้องใช้หมัดต่อยกันจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอคุยกับเพื่อนแป๊บ แป๊บนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้คุยกับเพื่อนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ เออ ไม่มีอะไรมาก คุยกันไปสักพักแล้วนี่คือเจ้าของแมป ไม่ แอดมินมากกว่า ถ้าเจ้าของแมปทรงผมเขาของเขาจะสีเขียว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  เออ อ่ะ พิมพ์ไปซะเอ้ย พิมพ์ผิด ต้องใช้หมัดสู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว จะมีตังค์ไปเพื่ออะไร จะมีตังค์ไปเพื่ออะไร อืม จะมีตังค์ไปเพื่ออะไร อ๋อ มันอยู่ฝั่งคุณนี่หว่าไออินเว้ย ต่อยกันดิไหม ต่อย ต่อยกันเองอือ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  มาเลย มา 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 ต้องแข่งกันต่อยนะครับ โอเค ขอคุยกับเพื่อนแป๊บ แล้วก็ขอลาคลิปไปก่อน ถ้าคลิปนี้เสียงไม่ดี งั้นมึงไม่ต้องฟังนะครับ ไม่ต้อง มึงไม่ต้องฟัง โอเค